ปัจจุบันนี้การรักษาสุขภาพทางเพศเนี่ยด้วยการผ่าตัดใส่อุปกรณ์แบบปั๊มเพื่อให้แข็งตัว คุณหมอยังทำอยู่หรือเปล่าครับ
การใส่แบบปั๊มยังมีอยู่นะคะ
คือผมสนใจการที่จะช่วยเหลือแบบนี้มากๆ อยากรู้ว่าปัจจุบันเนี้ยยังทำอยู่ไหม และค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ผลดีไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ การใส่แบบปั๊มยังมีอยู่นะคะ โดยเฉพาะการแปลงเพศ
ค่ะ
ก็เรียกว่า trans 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 man เนี่ยนะคะ ก็คือฝ่ายหญิงแปลงเพศเป็นฝ่ายชายนะคะ ก็จะต้องใช้อุปกรณ์ปั๊มนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ยังมีอยู่ ราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องไปถามแต่ละโรงพยาบาลนะคะ
อืม
หมอก็จะมีคุณหมอยูโรเป็นผู้ทำนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนต้องไปคุยดูค่ะว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วยังมีการทำอยู่นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร